ค่ะและเทปที่แล้วนะคะเราก็ได้มีการพูดคุยนะคะกับท่านผอ.กองคลังรวมทั้งเจ้าหน้าที่กองคลังด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของงานต่างๆนะคะของกองคลังว่ามีการดำเนินการอย่างไรบ้างในเรื่องของการขับเคลื่อนของเทศบาลเมืองไร่ขิงของเราค่ะและหลังจากการออกเทปนั้นไปแล้วนะคะก็มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งภาษีป้ายด้วยค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ได้มาพูดคุยค่ะกับเจ้าหน้าที่กองคลังอีกหนึ่งครั้งนะคะทั้งคุณอภิสราภาโกกีฬาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณแสงรุ่งสามัญฤทธิ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองท่านนี้นะคะจะมาตอบคำถามเราเกี่ยวกับเรื่องของภาษีตัวใหม่ค่ะคือค่ะสำหรับภาษีตัวใหม่ตัวนี้นะคะคือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราจะมาพูดคุยว่าทำอย่างไรนะคะเกี่ยวกับการชำระภาษีตัวนี้รวมถึงการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะทีนี้คะเราเข้าสู่คำถามแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่าทรัพย์สินที่ต้องเสียภาษีค่ะได้แก่อะไรบ้างคะ
ค่ะทรัพย์สินที่ต้องเสียภาษีนะคะก็จะมีที่ดินค่ะอย่างเช่นเป็นที่ดินที่ทั้งเป็นกรรมสิทธิ์แล้วก็ไม่เป็นกรรมสิทธิ์นะคะแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างอย่างเช่นพวกโรงเรือนอาคารหรือตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
เป็นห้องชุดอย่างเช่นคอนโดประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วใครเนี่ยที่ต้องเสียภาษีบ้างคะ
ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะคะแล้วก็ผู้ที่ครอบครองหรือว่าใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของรัฐค่ะแล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้ที่เสียภาษีค่ะ
คำถามต่อไปนะคะอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมีอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเราจะเก็บภาษีตามการใช้ประโยชน์ของที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างนะคะมีด้วยกัน4ประเภทก็คือประเภทที่1นะคะการใช้ประโยชน์ ในด้านการเกษตรกรรมนะคะเราจะมีการเก็บอัตราภาษีเริ่มตั้งแต่ 0.01 ค่ะจนถึง 0.15 ค่ะแล้วก็ประเภทที่2ก็คือการใช้ประโยชน์ ที่เป็นที่อยู่อาศัยนะคะเราจะมีอัตราภาษีตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่ 0.02 จนถึง 0.3 ค่ะ ประเภทที่3นะคะคือการใช้ประโยชน์จาก เป็นพาณิชยกรรมหรืออื่นๆ แล้วก็ประเภทที่4ค่ะที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะจะเสียภาษีในอัตรา 0.3 จนถึง ร้อยละ 1.2 ค่ะ
ค่ะ นะคะก็คือนี่คืออัตราทั้งหมดที่มีกล่าวมานะคะทีนี้ค่ะในช่วงของการยื่นแบบภาษีเนี่ยนะคะสามารถยื่นได้ช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ การยื่นแบบภาษีจะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ ถ้าเป็นภาษีป้ายเนี่ยจะมีการยื่นแบบแล้วก็ชำระภาษีนะคะภายในเดือนมกราจนถึงเดือนมีนาของทุกปีนะคะ ส่วน ภาษีที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะคะก็ จะมีจริงๆแล้วภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะจะไม่มีการยื่นแบบนะคะผู้เสียภาษีไม่ต้องมายื่นแบบแต่ว่าทางเทศบาลจะมีการจัดส่ง
ค่ะ
การหนังสือแจ้งประเมินไปให้กับผู้ที่เสียภาษีนะคะเราจะมีการส่งหนังสือไป ภายในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ให้ผู้เสียภาษีเนี่ย มาชำระภาษีภายในเดือนเมษายนค่ะ
อืมนะคะแล้วกรณีที่ยอดภาษีสูงเนี่ยค่ะไม่ทราบว่าสามารถที่จะผ่อนชำระได้ไหมคะ
ถ้ายอดภาษีตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะจะ มีการผ่อนชำระได้ค่ะโดยผ่อนเป็น 3 งวดเท่าๆกันนะคะเริ่มผ่อนได้ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาได้ 3 เดือนค่ะ
นะคะและทีนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดการยื่นแบบภาษีเนี่ยนะคะยื่นเกินระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมีอัตราค่าปรับยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าค่าปรับสำหรับภาษีป้ายนะคะถ้าไม่มายื่นแบบภายในเวลาที่กำหนดนะคะจะมี การเสียค่าปรับร้อยละ10นะคะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มาชำระภายในเวลาที่กำหนดจะมีการเสียเงินเพิ่มนะคะร้อยละ2ต่อเดือนของค่าภาษีค่ะสำหรับภาษีที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะคะถ้าเกิดไม่มาชำระภายในเวลาที่กำหนดนะคะ แต่ว่ามาก่อนที่เราจะออกหนังสือแจ้งเตือนไปนะคะก็จะเสียเบี้ยปรับในอัตราร้อยละ10ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้เสียภาษีมาชำระ ภายในเวลาที่เรากำหนดในหนังสือแจ้งเตือนนะคะจะเสียเบี้ยปรับร้อยละ20ค่ะแล้วก็ถ้าผู้เสียภาษีมาชำระ เกินกำหนดจากหนังสือที่เราแจ้งเตือนไปนะคะก็จะเสียเบี้ยปรับในอัตราร้อยละ40ค่ะนอกจากเบี้ยปรับนี้แล้วก็ยังต้องเสีย เงินเพิ่มด้วยนะคะในอัตราร้อยละ1ต่อเดือนค่ะ
โอ้โฮเยอะขนาดนี้ฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครไม่อยากที่จะเสียตังค์เพิ่มมาจ่ายให้ตรงช่วงเวลาน่าจะดีกว่านะคะฟังแล้วดูยอดน่าตกใจมากเลยนะคะ
ค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะสำหรับที่ดินทำการเกษตรนะคะราคาประเมินที่ดินไม่เกิน50ล้านก็ได้รับการยกเว้นนะคะแต่จะต้องปลูกต้นกล้วยไม่น้อยกว่า200ต้นต่อ1ไร่หรือมะม่วงไม่น้อยกว่า20ต้นต่อ1ไร่
ก็จะช่วยเรื่องของการลดหย่อนภาษีได้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
นะคะทีนี้ต่อเลยแล้วกันนะคะกรณีที่ที่ดินมีการถือครองหลายคนค่ะและใช้เป็นที่อยู่อาศัยจะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีหรือไม่คะ
ได้ค่ะได้รับการยกเว้น แต่ว่าเจ้าของที่ดินนะคะต้องเป็นบุคคลธรรมดาแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วยค่ะก็จะได้รับ ยกเว้นมูลค่าฐานภาษีไม่เกิน50ล้านบาทค่ะ
นะคะคือเท่ากับว่าการลดหย่อนนี่คือจะเริ่มต้นที่ราคาประเมินไม่เกิน50ล้านบาททุกอย่างเลยนะคะทีนี้ค่ะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี่นะคะจะสามารถกระตุ้นให้มีการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรคะ
ใช่
มีค่ะ ที่ดิน ที่ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพที่ดิน 3 ปีติดต่อกันนะคะ ในปีที่ 4 ก็จะเก็บเพิ่มอีกร้อยละ 0.3 ทุก 3 ปีแต่ไม่เกินร้อยละ 3 ในปีพ.ศ. 2566 เป็นปีที่ 4 ของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็จะเก็บในอัตราภาษี 0.6 นะคะ สมมุติ 1 ล้านก็จะเก็บ 6,000 บาทจ้ะ จึงแจ้งให้ผู้ ที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ ให้ทำประโยชน์ ตามสมควรตามสภาพที่ดินนะคะ หรือไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์ก็ 034 225572 ถึง 3 ต่อ 64 หรือ 0 098 152 4544 ค่ะ
ทวนเบอร์มือถือหนึ่งครั้งนะคะ 098 นะคะ 152 4544 ค่ะ ค่ะ และท้ายนี้นะคะสำหรับพี่เจี๊ยบแล้วก็น้องเก๋นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมฝากถึงผู้ที่เสียภาษีกันบ้างไหมคะ
ค่ะก็อยากฝากให้ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีนะคะมาชำระภาษี ภายในเวลาที่กำหนดนะคะจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับแล้วก็เงินเพิ่มต่างๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่เจี๊ยบล่ะคะ
ค่ะขอเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้ที่มีทรัพย์สินที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือการใช้ประโยชน์นะคะ สามารถขอแก้ไขข้อมูลได้ที่งานแผนที่ภาษีนะคะ ในวันเวลาราชการค่ะ
โทรเบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์ข้างหน้าค่ะ 098 นะคะ 152 4544 ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบแล้วก็น้องเก๋มากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าภาษีของท่านพัฒนาท้องถิ่นของเรานะคะ อย่าลืมมาชำระภาษีกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย